สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิเวียนคนเหนือนะเจ้า เย็นนี้ป้าเวียนพอมีเวลาอยู่นะเจ้า ป้าเวียนก็เลยจะพาทุกคนมา เก็บหญ้าสวนนะเจ้า ที่ป้าเวียน หญ้าไว้หลายวันแล้วเจ้า แต่ก็บ่เรียบร้อย วันนี้ป้าเวียนจะหญ้าให้มัน สะอาดต่อนะเจ้า บ่ค่อยมีเวลาเจ้าทุกคน เนื่องจากช่วงนี้ ป่อป้าเวียนป่วยนะเจ้า ป้าเวียนก็ต้องไปดูแลป่อก่อนนะเจ้า เปลี่ยนกันกับหมู่น้องๆเป็นเป็นวันๆนะเจ้า ไปพอไปดูแลป่อเย็นนี้หมู่น้องๆเพิ่นมาพอนะเจ้า ป้าเวียนก็เลยได้มา เที่ยวหญ้าสวนนะเจ้า เดี๋ยวมาพอกันนะเจ้า เดี๋ยวป้าเวียนจะ เก็บเอาหญ้าเตียน ถางไว้เก่านี่นะเจ้า อันนี้ป้าเวียนถางไว้ หลายวันแล้วนะเจ้า หญ้าใหม่พอขึ้นมาแล้ว เวียนก็ยังบ่ได้ เก็บยังบ่แล้วแต่เจ้า หญ้าขึ้นเร็วเร็ว อันนี้ป้าเวียนจะขนเอาไปกองไว้หลังบ้านนู่นก่อนนะเจ้า วิธีขนก็จะใจถุงปุ๋ย รองแบบนี้เลยนะเจ้า มันขนง่าย หญ้าเก่าก็ยัง ขนมาแล้วเตือ หญ้าใหม่ก็ขึ้นมาติ๊กติ๊ก นี่เป็นหนามผักล่าเลยเจ้าหรือว่าหนามชะอม จะต้องเอาไป ขวางหลังบ้านนะเจ้า เป็นหญ้าพวกนี้เราก็เอาไปขว้างตีหลังบ้านให้มันย่อยสลายเป็นปุ๋ยจะได้นะเจ้า แต่รอบบ้านเขานี่เขาต้องเคลียร์มันออก กี่วันบ่ฮู้ว่าป้าเวียนเนี่ย เคี่ยวให้มันเกลี้ยงนี่นะเจ้า ป้าเวียนขนเศษต้นไม้ใบหญ้าตีถางไว้ ก่อนแล้วแล้วเจ้า เดี๋ยวป้าเวียนจะทำการถางหญ้ามื้อนี้นะเจ้า บ้านป้าเวียนฝนตกหนักเจ้า ยุงก็หลายหลายก่อนที่ป้าเวียนจะ ถางหญ้า ป้าเวียนจะต้องจุดธูปไล่ยุงกันนะเจ้า อันนี้มันเป็นธูปสมุนไพรนะเจ้า ธูปสมุนไพรตะไคร้หอมนะเจ้า ป้าเวียนจะซื้อมา เนี่ยขนาดป้าเวียนยืนอยู่ยุงก็ตอมอยู่เนี่ยเจ้า ฉะนั้นเราจะต้องจุดธูปตะไคร้หอม จุดแบบนี้แล้วยุงจะบ่มาหาแล้วเจ้า ป้าเวียนจะถางรอบบ้านนี่ก็นะเจ้าทุกคน เพราะว่าหญ้ามันรกแล้วป้าเวียนกลัวว่างูมันจะขึ้นบ้านนะเจ้า ย้อมถางตึ้งผักชีฝรั่ง ชีฝรั่งก็ขึ้นเต็มนี่มันปนหญ้าอยู่นะเจ้า นี่ทุกคนป้าเวียนเพาะไทรเกาหลีไว้ ต้นไทรเกาหลี เดี๋ยวจะเอาไปปลูกทำเป็นรั้วนะเจ้า นี่เป็นไม้ประดับนะเจ้า ป้าเวียนเพาะมันไว้นี่ ตอนมันปงหยอดไม้นะ ต้นผักละป้าเวียนค่ะ นี่เป็นไทรเกาหลีนะเจ้า ต้นไทรเกาหลี ตรงมันใหญ่มัน หัวหักมันลงดินนะเจ้า เอาละเจ้าทุกคน วันนี้ป้าเวียนกระถางหญ้าบริเวณ รอบบันไดหลังบ้านของป้าเวียน ตอนนี้ก็มืดแล้วเจ้าเริ่มมืดละประมาณ ห้าโมงกว่าแล้ว ป้าเวียนก็จะขอ จบคลิปไปตัวอี้ก่อนนะเจ้า ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ป้าเวียนด้วยนะเจ้า กิจวัตรประจำวันป้าเวียนมีหลายอย่างเนาะ แต่ก็ต้องแบ่งเวลา แบ่งไปทำงานบ้านพ่อง ถางหญ้าสวนพ่อง ไปดูแลป่อที่บ่สบายของเจ้าจะเปลี่ยนกันกับหมู่น้องๆนะเจ้า เปลี่ยนกัน คนใดว่างคนนั้นก็มาดูแลป่อเพราะว่า หมอจะให้นอนนอนอยู่กับที่นอนราบๆประมาณสองเดือนนะเจ้า ถึงจะดีขึ้น แล้วก็คอยกินยาตามหมอสั่ง ถึงเวลาหมอนัดมาก็ไปตามนัดนะเจ้า สำหรับที่นี้ป้าเวียนก็ ขอจบไว้เพียงเท่าอี้ก่อนนะเจ้าฝากเป็นกำลังใจให้ป้าเวียนด้วยนะเจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวิเวียนคนเหนือด้วยนะเจ้าขอบคุณเจ้าสวัสดีเจ้า